พี่เกดร้องเพลงเบาๆกันเอาคนละท่อน ใครเริ่มก่อนปล่อยยิงฉุบ เฮ้ย
เริ่มก่อนเลยเขานึกเนื้อไม่ออก
<laughs> ไอ้นี่ไง ใจ
ไอไหนล่ะ
หนึ่งใจ จะต้องการอะไร ให้มันมากมายให้มันวุ่นวายอ่ะพี่เกดต่อ
เพียงเท่านั้น
<laughs>
ใส่ใจกัน เบาๆพอให้สองเรา ได้ทำอะไรมากมายในตอนนี้ว่า
บางเวลาไม่เป็นไรถ้าเธออยู่ไกลบางเวลาฉันเข้าใจลืมลืมกันไป บางเวลาไม่เป็นใจก็ไม่ต้องเสียดายปล่อยมันไปก่อนนะ
คิดถึงฉันสักครั้งแล้วไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแล้วเจอกันในความฝัน มีโอกาสดีๆจะบอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ
เย้จบท่อนหนึ่งแล้ว
เขาเคยเล่นเพลงเล่นกีตาร์เพลงนี้ด้วยแต่ตอนนี้
โอ้ไว้ให้พี่เกดสอนกีตาร์ดีกว่า
ได้แล้ว